ตัวอย่างน้อมาอยู่ในกอไผ่นี่ฮะ ถอยถอย หากินหญ้าค่ะเด็กน้อยหากินหญ้า เด้อ อยากเล่นดินแล้ว ตังมาแต่ใส่นั่นตังตังมาพี่ ตังมาพี่เร็ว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 ตัง ตังเร็ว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  เด็กน้อยแอบอยู่ในกอไผ่เด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งส่องหาอย่างบุ ตัวอย่างว่าจ๊ะเอ ฮะ ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ โอ้ย ดวงดีแท้ <laughs> ขั่วไปถึงหน่อไม้ ฮะ คือดวงดีแท้โอ้หมานแล้ว จับถึงหอนนอ ดวงดีแท้ เด้อมาเด้อตังไปแล้วคุณ มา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 นะกินกอไผ่ก่อน กินกอไผ่ก่อนกินกอไผ่ก่อน หากินกอไผ่ก่อนคุณนายมาพี่
ร้อย ร้อย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ร้อย
ให้กินกอไผ่กับบ่อยาก จากว่าจังใด กินไปกินมากก็อยากย่างหนี มาเร็ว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  ต้นยานางพ่อใหญ่อุ่น โอ้จะได้กินแล้ว
ตัวนี้ติด นี่
ใส่อีหยังติด
ทำไมเห็นเป็นงอออกเขียวเขียวเหรอ
ถ้าเบิ้งสิมีบ่
นี่มีโลเขียว
มันสิติดจังไดได้ นะนอออกบ่แม่นนอบ่ทันวิดซื่อๆ อันนี้ต้นยานางคือแล้วคือแล้ว คุณได้สองสามอุ้มอยู่
มันก็เตะตัวไง
เพิ่นเห็นห่านเลยแล้วขนาดบ่ทันได้ขึ้นได้นี่เห็นห่านละ เตรียมพร้อม
เฮ้ย กินเลย
ขึ้นจะได้ขอยมาพันไว้
จะอ้อมกินมันก็กินไป
พันไปเลยแน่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  มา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  ตังมาพี่ ไปนั่งอย่างอยู่นั่น คุณนายมาพี่เลย มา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  เอิ้นคุณนายมาอยู่เป็นหมู่เร็วๆเร็วๆคุณนาย ตัง มาพี่ ใส่ ส่องหาเบิ้งพ่อบ่ ใจมือหน่อยๆจังไปหักถึง มือหน่อยๆจังไปพ่อได้ เอายี่เป็นช้างหรือเป็นหมีแพนด้า ฮะ หากินกอไผ่ โอ้ยหินครบมือแล้วไปอีกแล้วเข้าป่าไปอีกแล้ว ไปอุดดุดป่าไปแล้วเหยียบต้นนั้นเจ้าเลย ถอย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  เถอะตัง นี่วัยรุ่นเขาเริ่มมาแล้ว วัยรุ่นเขามา อย่าตีกัน อย่าตีกัน อย่าตีกันอย่าตีกัน ตอนนี้กำลังหน่อยอยู่ก็ไผ่หวาน เอ้ยอาดินขึ้นหลังอาญาอาบน้ำเร็วกับบ่เร็วคือเก่า ไปอย่างล่ะคุณนายพุ่น เอาคุณชายทองไปอย่างนั้น ทองก้อนนะคะ คุณชายถังเกต เออหินหลายแห้งเนาะวาง อย่าไปดึงยานั่งเขาเด้อนั่น โหนค่ะคุณนายไปหาเล่นแล้ว ย่างไปทัวเลยคุณนาย มามามา กินเอากินแล้วก็ไปนอนเลย ผู้ใดเราไปนั่งอหย่างเอ็ดเป็ดอยู่นั่น น้องทอง นั่งอหย่างอยู่นั่น เออ แซ่บแซ่บ มังทากิน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ไอ้ยา คำใหญ่ๆ เต็มปากเลย กินให้อิ่มเลยจะค่อยไปเมือนอน บ่ต้องหาหญ้ายาก ไข่อึงลึงล่ะพี่น้อง อิ่ม แม่นฝนสิมาติมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มๆนะคะ แต่บ่ฮู้ว่าสิมาบ่มา ก็ไฟสิโน้มใส่กันหมดแล้ว หินก็หลาย หินต้นน้อยๆ หลายหลาย เอาไปหยัง ไปหาหน่อไม้ตินั่น เห็นบ่ พุ่น สิไปทั่วแล้ว
ถอยมา
ถอยมา ถอยมา เร็วๆ เร็วๆ ไปพุ่น ดุดป่าไปแล้ว ทองก็บ่ไปหาเล่นนำหมู่เขาทอง หึ คือบ่ไปหาเล่นนำวัยรุ่นเขาพุ่น วัยรุ่นเขาเล่นอยู่นำทาง วัยรุ่นเขาเล่นนำทาง คือบ่ไปเล่นนำเขา พุ่นคุณนายมาแล้ว มาตะแล่นเล่นม่วนคัก ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ